สำนักงานสกสค อยู่ใต้บังคับของกระทรวงศึกษาธิการแต่กลับไปจ้างคนที่ไม่มี สัญชาติไทย ไม่มีเชื้อชาติไทย มาเป็นผู้บริหารระดับสูงของหน่วยงานนี้โดยจ่ายเงินภาษีอากรของพี่น้องประชาชนท่านไม่ตรวจสอบ การไม่ยอม ทำหน้าที่ ของรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ท่านนฤมล ภิญโญศรีวัฒน์ ทำไมรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนฤมลจึงไม่ยอม ทำหน้าที่ ผมได้รับการร้องเรียน จากคณะครูซึ่งตอนนี้ เขานัดหมายกัน จะไปเผาโลงศพของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการอยู่ที่หน้ากระทรวงในอีกไม่กี่วันข้างหน้า เพราะการไม่ยอมทำหน้าที่ ของรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องก็เป็นเรื่องเดิมนะครับที่ทางคณะครูทั่วประเทศเนี่ย เขาต้องการให้ ท่านรัฐมนตรี นฤมลนี่ใช้อำนาจ ในการจัดการปัญหา ใน สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครู และบุคลากร ทางการศึกษา ที่รู้จักกันในหมู่ คุณครูทั่วประเทศว่า สกสค ปัญหาของสกสคเนี่ย มันหมักหมมมานานแล้ว มีการทุจริต มีการคอร์รัปชัน เลขาธิการสกสคนี่ก็ติดคุกกันไปหลายคน เพราะสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือสกสคมีหน้าที่ในการดูแล สวัสดิการของครูทั่วประเทศ แต่ ไม่ได้ทำหน้าที่โดยสมบูรณ์ เรื่องที่ผมเตือนท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงศึกษาธิการให้ไปแก้ไขท่านก็ไม่กล้าแก้ไข นั่นคือการประชุมคณะกรรมการสกสคเนี่ย มีการประชุมกันแล้วให้มีการออกข้อบังคับ ที่มันผิดกฎหมาย ผิดกฎหมายตัวไหนครับ ผิดกฎหมาย ที่เป็นคำสั่ง หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ที่ เจ็ด ทับ สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบแปด หลายคนมองว่าอันนี้เป็นประกาศของคณะรัฐประหารนี่ใช่ครับ แต่ประกาศของคณะรัฐประหารนี่มันเป็นกฎหมายนะ มันเทียบเท่ากับพระราชบัญญัติ ประกาศของคณะคสช ที่ เจ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ลงวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ลงนามโดย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติ เขาได้เขียนไว้ในข้อห้า ข้อห้าระบุไว้ว่า ให้บุคคลซึ่งดำรงตำแหน่งต่อไปนี้ อยู่ในวันก่อนวันที่คำสั่งนี้ใช้บังคับหยุดการปฏิบัติหน้าที่ไปก่อนจนกว่า หัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลงเป็นอย่างอื่น หนึ่ง เลขาธิการคุรุสภา สอง เลขาธิการคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการ และ สวัสดิภาพ ครูและบุคลากรทางการศึกษา สาม ผู้อำนวยการ องค์การค้าของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษา พูดง่ายๆ ปลด เลขาธิการคุรุสภาเลขาธิการสคสค ปลดผู้อำนวยการองค์การค้าสกสค แล้วได้เขียนไว้ในข้อที่หก ในระหว่างที่บุคคลตามข้อห้าหยุดปฏิบัติหน้าที่ ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษา พิจารณามอบหมายให้รองปลัดกระทรวงศึกษาธิการหรือข้าราชการกระทรวงศึกษาธิการ ในระดับเดียวกัน ไปปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งตามข้อ ห้าไปพลางก่อน นี่กฎหมายยังอยู่นะครับ ที่มาของกฎหมายอาจจะเป็นการได้กฎหมายมาด้วยการใช้ปากกระบอกปืนแต่กฎหมายยังอยู่ตอนนี้ยังไม่ได้เลิก แต่ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการกลับไปนั่งประชุม กับ คณะกรรมการ สกสค และในที่ประชุมนั้นก็มีการเสนอแก้ข้อบังคับ ซึ่งไอ้ข้อบังคับสกสคนี่มันก็เขียนตามข้อที่หก ที่ ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพิจารณามอบหมายให้รองปลัดกระทรวงศึกษาธิการหรือ ข้าราชการกระทรวงศึกษาธิการในระดับเดียวกันไปปฏิบัติหน้าที่ตามข้อที่ห้าไปพลางก่อนในข้อบังคับของสกสคก็เขียนอย่างนี้ เรื่องมันมีอยู่ว่าขณะนี้ผู้อำนวยการองค์การค้าของสกสค ไม่มี เมื่อผู้อำนวยการการค้ามันว่างมันก็ทำให้การทำหน้าที่ขององค์การค้าของสกสคเนี่ยมันทำอะไรไม่ได้เลย ครูเขาก็เดือดร้อนวุ่นวายกันไปทั่วประเทศ เมื่อมันไม่มี ก็ต้องทำตามข้อที่หก ของประกาศคสช.นั่นคือจะต้องให้รองปลัด หรือข้าราชการกระทรวงศึกษาธิการในระดับเดียวกัน ไปปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนั้นก็คือตำแหน่งผู้อำนวยการองค์การค้าแต่กลายเป็นว่า รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการไม่ได้ทำตามกฎหมาย ไม่รู้ใครไปเป่าหูท่าน หรือท่านอ่านกฎหมายไม่รู้ ดูกฎหมายไม่เป็น ไม่มีเหรอนิติกร ของกระทรวงศึกษาธิการนะไม่มีเหรอ ทำไมไม่ปฏิบัติตามกฎหมายที่มัน ยังคงบังคับใช้อยู่ กลับไปแก้ข้อบังคับ นี่ผมใช้ข่าวมาแล้วท่านก็นั่งในที่ประชุม ในการแก้ข้อบังคับ โดยแก้ข้อบังคับล้อมาจากประกาศของคสช.ในข้อที่หก ข้อบังคับที่แก้ใหม่นะครับไปเพิ่มข้อความที่มันผิดกฎหมายเข้าไปไง นี่ผมเตือนท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการนะเรื่องนี้คุกนะครับ คุกจริงๆนะหนึ่งห้าเจ็ดนะไปเติมอะไรครับในกฎหมายเดิมเนี่ยเขาเขียนว่า ในข้อบังคับ สกสคเดิมก็เขียนเหมือนกฎหมายนี่แหละ เขียนว่าในระหว่างที่บุคลากรข้อห้าหยุดปฏิบัติหน้าที่ ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพิจารณามอบหมายให้รองปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ข้าราชการกระทรวงศึกษาธิการ ในระดับเดียวกัน ไปปฏิบัติหน้าที่ ตามข้อ ห้าไปพางก่อน ทีนี้ไปเติมไปเติมอะไรครับไปเติมคำว่า ในระหว่างที่บุคลากรตามข้อห้าหยุดปฏิบัติหน้าที่ให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพิจารณามอบหมายให้รองปลัดกระทรวงศึกษาธิการหรือข้าราชการกระทรวงศึกษาธิการในระดับเดียวกันไปเติมคำว่าหรือ เลขาธิการสกสค ไปเติมคำนี้เข้าไปนี่แหละคำว่าหรือเลขาธิการสกสคซึ่งมันไม่มีในกฎหมาย ข้อบังคับ มันจะไปใหญ่กว่ากฎหมายได้ยังไงครับข้อบังคับขององค์กร ข้อบังคับของสำนักงานคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษามันเป็นข้อบังคับนะครับ มันจะไปใหญ่ กว่ากฎหมายซึ่งเป็นประกาศของคสช.ได้อย่างไรนี่ข้อที่หนึ่งผิดแล้วนะ ข้อที่สอง มันมีเรื่องที่ น่าจะเป็นความอัปยศที่สุด ซึ่งไม่ได้เกิดขึ้นในสมัยท่านรัฐมนตรี ว่าการกระทรวง ศึกษาธิการท่านนี้หรอกมันเกิดขึ้นก่อน มันเกิดขึ้นประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ต่อเนื่องปี หกเจ็ด นั่นคือมันมีการคัดเลือก เลขาธิการสกสค ซึ่งไอการคัดเลือกเลขาธิการสกสคนั้น มันจะต้องเป็นไปตามกฎหมาย ซึ่ง กฎหมายที่ว่าก็คือ ต้องเป็นไปตามพระราชบัญญัติ สภาครูและบุคลากรทางการศึกษา ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก มาตรา สิบสาม ขอ วงเล็บ สาม ในหมวดของจริยธรรม ท่านทั้งหลายครับ เวลาเรา จะเข้ารับราชการ หรือเข้าไปทำหน้าที่เป็นพนักงานราชการ มันจะต้องมีการตรวจสอบประวัติว่า มีประวัติด้าน อาชญากรรมหรือไม่เพราะมันระบุไว้อย่างนี้ มาตรา สิบสาม ขอลักษณะต้องห้าม คนที่จะไปได้รับการสรรหาเป็นเลขาธิการของสำนักงานสกสคจะต้องไม่มีลักษณะต้องห้ามดังนี้หนึ่ง เป็นบุคคล ล้มละลาย ซึ่งศาลยังไม่สั่งให้พ้นจากคดี สองเป็นคนไร้ความสามารถหรือเป็นคนเสมือนไร้ความสามารถ สามเคยมีประวัติเสื่อมเสียทางจริยธรรม จรรยาบรรณและการประกอบวิชาชีพ ห้า เป็นผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองสมาชิกสภาท้องถิ่นหรือผู้บริหารท้องถิ่นหรือดำรงตำแหน่ง รับผิดชอบบริหารพรรคการเมืองหรือที่ปรึกษาพรรคการเมืองหรือเจ้าหน้าที่พรรค เอาละครับ นี่คือกฎหมายได้เขียนไว้ แต่ มีการตรวจพบว่า ผู้ที่เข้าไปรับการคัดสรร ให้คณะกรรมการสรรหา ได้พิจารณาเป็น เลขาธิการ ของสกสคนั้น มีเจตนา ที่ไม่ทำตามกฎหมายมาตรา สิบสาม ขอ วงเล็บสามนั่นคือไม่บอกว่าตนเอง มีประวัติ อาชญากรรมอย่างไร ปิดบังไว้ และเรื่องนี้ เป็นข้อบกพร่องของคณะกรรมการสรรหาเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก เงินเดือน ที่จ่ายไปนั้น ให้กับตำแหน่งบริหารของสำนักงานสกสคนะครับ แสนสี่หมื่นกว่าบาทนะครับ ที่จ่ายให้กับผู้บริหารต่อเดือนเนี่ย แต่ กลับไม่มีการตรวจสอบ ผมนี่ต้องตั้งคำถามกับท่าน รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ เรื่องนี้มีการร้องเรียนไปแล้ว แต่ทำไมท่านไม่ดำเนินการ ท่านเก็บ ไว้ในลิ้นชักเพื่ออะไร มันมีการตรวจสอบพบว่า มี ผู้บริหาร ของสำนักงาน สกสค ถูกหมายจับ หมายจับนี้ ออกเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถูกหมายจับนะครับ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เขาเริ่มมีการสรรหากันในเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แสดงว่าหมายจับนี้ยังอยู่ หมายจับนี้ ออกหมายจับ บุคคลที่เข้าไปรับการสรรหา เป็น เลขาธิการ สำนักงานสกสคนี่แหละ อธิบายต่ออย่างนี้ครับ หมายจับนี้ระบุว่า ผู้ที่ถูกออกหมายจับ ถือสัญชาติ ทรินิแดด และ โตเบโก เชื้อชาติทรินิแดดและโตเบ ตรงนี้ เกิดข้อสงสัยเพราะนายคนนี้ มีบัตรประจำตัวประชาชนของประเทศไทย แต่ กลับมีเชื้อชาติเป็นทรินิแดดและโตเบโก สัญชาติก็ทรินิแดดและโตเบโก อ้าว แล้วไอ้คนนี้นี่ ไม่ได้มีเชื้อชาติไทยไม่ได้มีสัญชาติไทยแล้วไปสมัคร เข้ารับการสรรหา เป็นผู้บริหารของสำนักงาน สกสคได้อย่างไร พี่น้องอาจจะสงสัยว่า ไอ้ทรินิแดด แอนโตเบโกนี่มันอยู่ที่ไหน มันเป็นเกาะ ที่อยู่กลางมหาสมุทร แอตแลนติก อยู่ติดกับประเทศเวเนซุเอลา ที่น่าสนใจมากไปกว่านั้นนะครับ ไอ้ประวัติอาชญากรรมนี้ ที่มีการออกหมายจับครั้งนี้ ออกโดยศาลอาญามินบุรีด้วย เพื่อจับบุคคล ที่หนีศาล มีเชื้อชาติทรินิแดดแอนโตเบโก มีสัญชาติทรินิแดดแอนโตเบโก เรื่องมันยิ่งโอละพ่อมากไปกว่านั้น กลายเป็นว่า บุคคลที่มี สัญชาติทรินิแดด และโตเบโก เชื้อชาติทรินิแดดและโตเบกลับได้รับการสรรหา เป็น ผู้บริหารสำนักงาน สกสค ท่านคิดดูสิครับคณะกรรมการสรรหาของ สำนักงานคณะกรรมการส่งเสริม สวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาคุณไปสรรหาคนที่มี เชื้อชาติทรินิแดดและโตเบสัญชาติทรินิแดดและโตเบโกนี่ มาเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐไทยได้ยังไง มันต้องเอาคนไทยสิครับ เชื้อชาติไทยสัญชาติไทยสิครับมารับจ้างเป็นพนักงานราชการนี่มันไปจ้างคนที่มีเชื้อชาติทรินิแดด และโตเบ สัญชาติทรินิแดดและโตเบโก มาเป็นผู้บริหารระดับสูงของสำนักงาน คณะกรรมการส่งเสริม สวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาและจ่ายเงินเดือนละ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทให้กับคนคนนี้มาเป็นระยะเวลาสองปีแล้ว วาระสี่ปีนี่จ่ายเงินมาสองปี เดือนละ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทเป็นเงินภาษีอากรของคนไทยแต่ กระทรวงศึกษาธิการ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่รับผิดชอบสำนักงานสกสค กับให้สกสคจ้างคนที่มีเชื้อชาติต่างชาติสัญชาติต่างชาติมาทำหน้าที่เป็นผู้บริหารของ สกสค ผมถามท่านดอกเตอร์นฤมล ทำไมท่านไม่จัดการเรื่องนี้ ก็หลักฐานมันปรากฏชัดในหมายจับ ที่ออกโดยศาลอาญา มินบุรีออกเมื่อวันที่สิบห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าจับนายคนนี้ ซึ่งมีบัตรประจำตัว ของประเทศไทยบัตรประชาชนประเทศไทยแต่กลับกลายเป็นว่าเชื้อชาติทรินิแดดและโตเบสัญชาติทรินิแดดและโตเบโก มีบ้านเลขที่อยู่ด้วยอยู่ถนนพระรามสอง คำถามก็คือ ท่านจะปล่อยให้เรื่องเน่าเฟะนี้ มันเกิดขึ้น ในสำนักงานสกสคได้อย่างไร คำถามง่ายๆครับ สำนักงานสกสค อยู่ใต้บังคับของกระทรวงศึกษาธิการแต่กลับไปจ้างคนที่ไม่มี สัญชาติไทย ไม่มีเชื้อชาติไทย มาเป็นผู้บริหารระดับสูงของหน่วยงานนี้โดยจ่ายเงินภาษีอากรของพี่น้องประชาชนท่านไม่ตรวจสอบเลย แล้วคนคนนี้ก็มีประวัติอาชญากรรมด้วยก็ยังไปจ้างอีกถามว่าคณะกรรมการได้ตรวจสอบประวัติไหม เพราะก่อนที่จะเข้าทำงานนี่ข้าราชการพนักงานราชการทั้งหลายก่อนที่จะเข้าทำงานนี่เขาจะต้องไปที่โรงพักไปที่สน.แล้วไปตรวจประวัติอาชญากรรมก่อนว่าเป็นคนที่มีประวัติอาชญากรรมยังไงมีหมายจับไหมมีอะไรอันนี้มันมีอยู่ ทำไม ถึงปล่อยให้มันเกิดความผิดพลาด ตั้งแต่รัฐบาลชุดแพทองธารมามาถึงรัฐบาลชุดนี้ รัฐมนตรีคนก่อน มาถึงรัฐมนตรีคนปัจจุบัน ความผิดพลาดในอดีตมาถึงปัจจุบันท่านด็อกเตอร์นฤมลท่านต้องแก้ไขนะครับเพราะนั้นท่านจะถูกข้อหา ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่เพราะเขายื่นเรื่องนี้ไปถึงท่านแล้วว่าสำนักงานสกสค ได้จ้างคนที่ไม่มีสัญชาติไทยไม่มีเชื้อชาติไทยมาเป็นผู้บริหารและคนคนนี้ถูกออกหมายจับด้วยแต่ยังนั่งเป็นผู้บริหารเราต้องจ่ายเงินภาษีเดือนละ หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทจ่ายให้คนคนนี้ประจำประจำประจำไปเรื่อยๆ ท่านรู้อยู่แล้วว่าใครเพราะเรื่องถึงท่านแล้ว ถึงเป็นเดือนแล้วแต่ท่านยังไม่ทำดังนั้นเนี่ย ผมบอกท่านรัฐมนตรีนะครับ คณะครูที่เขาจะไปพบท่านและจะไปเผาโลงศพที่หน้ากระทรวงเผาโลงศพท่านเนี่ย เอาพวงหรีดไปให้ท่านด้วยจะเผาโลงศพท่านเนี่ยเขาจะไปแจ้งดำเนินคดีกับท่านในข้อหาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ ปล่อยให้สำนักงาน สกสคจ้างคนที่มีเชื้อชาติอื่นสัญชาติอื่น มาทำหน้าที่เป็นผู้บริหาร ซึ่ง ผิดกฎหมายอยู่แล้วเพราะ ตำแหน่งนี้มันเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ตาม รัฐธรรมนูญ เจ้าหน้าที่ของรัฐไทยกลับไปจ้างคนที่มีเชื้อชาติอื่นสัญชาติอื่น นู่นน่ะทรินิแดดแอนด์โทเบโกนั่นมาเป็นผู้บริหารดังนั้นท่านด็อกเตอร์นฤมล ถ้าท่านไม่ต้องการจะไปใช้ชีวิตบั้นปลายขึ้นโรงขึ้นศาลเนี่ยรีบจัดการเคลียร์เรื่องนี้ตั้งคณะกรรมการสอบสวน แล้วก็เอาคนนี้ออกจากการปฏิบัติหน้าที่ไปก่อน มันจะได้เกิดความโปร่งใสในสำนักงานสกสคต้องรีบทำนะครับไม่ทำเนี่ย ปัญหาก็จะไปตกอยู่กับท่านนั่นละ ได้ข่าวว่าน่าจะเป็นสัปดาห์หน้า คณะครูจะไปเผาโลงศพ ด็อกเตอร์นฤมลที่หน้ากระทรวงศึกษาธิการ อย่าให้มันเกิดภาพนั้นเลยครับ ผมก็เตือนท่านมาด้วยความปรารถนาดีให้เร่งรีบจัดการเรื่องนี้เสีย